สวัสดีค่ะ วันนี้ยูยูจะชวนเพื่อนๆทำ Vanilla Syrup นะคะ หรือถ้าเป็นภาษา Thai เราก็เรียกว่า Vanilla Syrup อันนี้เป็นสูตรที่เราก๊อปมาจาก Starbucks นะคะ ก็ ไอ้ Vanilla Syrup อันเนี้ยเราสามารถจะมาใส่ในกาแฟก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้อนหรือกาแฟเย็นนะคะ จะใส่ในชาก็ได้ หรือเราจะมาทำเป็นแฟปปูชิโน่ก็ได้ ซึ่งในคลิปวิดีโอต่อจากนี้ไปนะคะ เพื่อเป็นการต้อนรับหน้าร้อนของเมือง Thai ยูยูก็จะทำเครื่องดื่มที่มันเป็นเครื่องดื่มเย็นๆ ให้เพื่อนๆได้ไว้จิบกันที่บ้านนะคะ โดยเราไม่ต้องออกไปนอกบ้าน เราก็สามารถทำกันได้เองที่บ้านนะคะ ใครที่ยังคิดถึง Starbucks อยู่แล้วไม่สามารถออกไปได้นะคะ เดี๋ยวดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็วิดีโอต่อๆไปนะคะ เราก็จะสามารถทำเครื่องดื่มทั้งร้อนและเย็นของเราทานเองที่บ้านได้นะคะ การทำไอ้ Vanilla Syrup เนี่ย ก็ทำได้ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็เก็บไว้ใช้ได้นาน ซึ่งส่วนประกอบก็มีแค่ 3 อย่างเองนะคะ ก็มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายเนี่ยยูยูใช้น้ำตาลทราย 2 ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็ใช้น้ำเปล่า 2 ถ้วยตวงเหมือนกัน แล้วก็สำหรับวานิลาเนี่ยก็ใช้ 2 ช้อนชานะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เอาละค่ะ มาดูวิธีการทำ Vanilla Syrup กันเลยนะคะ ก็เริ่มจากการเปิดเตานะคะ ใส่ น้ำ ของเราลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ เรายังจะไม่ใส่วานิลานะคะ รอให้น้ำตาลละลายแล้วก็เคี่ยวไปสัก 5 นาทีก่อนนะคะ หลังจาก 5 นาทีผ่านไปเราถึงจะเติมวานิลาลงไปนะคะ ระหว่างนี้เราก็คนนะคะ อันนี้ก็คนให้น้ำตาลละลาย ใช้ไฟปานกลางนะคะ เพราะว่าถ้าไฟแรงมากเดี๋ยวน้ำตาลถ้าเราคนไม่ดีมันจะ ไหม้ติดก้นหม้อได้นะคะ ก็คนไป จะเห็นว่าตอนนี้น้ำตาลนะคะ เริ่มละลายหมดละน้ำ จากที่ขุ่นๆอยู่เมื่อกี้นะคะ ก็เริ่มใสละ นะคะ เดี๋ยวเรารอเดือดนะคะ หลังจากเดือดเนี่ยเราก็จับเวลาไป 5 นาที ตอนนี้น้ำเชื่อมนะคะ หรือ Vanilla Syrup ของเราก็เริ่มเดือดปุดๆละ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มจับเวลาแล้วนะ 5 นาทีต่อจากนี้ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ 5 นาทีผ่านไปแล้วนะคะ เราก็จะดับเตานะคะ แล้วก็ เติมวานิลาลงไปนะคะ วานิลา 2 ช้อนนะคะ 2 ช้อนชา ค่ะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะบรรจุลงในขวดหรือ ภาชนะที่เป็นโถแก้วนะคะ แล้วก็เก็บไว้ใช้ได้ Vanilla Syrup ของเราเนี่ยสามารถจะเก็บไว้ได้ 2 อาทิตย์ขึ้นไปเลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าใช้มากใช้น้อยนะคะ ถ้าใช้น้อยเนี่ยเราก็สามารถจะเก็บไว้ในตู้เย็น เก็บไว้ใช้ได้นานๆเลยค่ะ หลังจากน้ำเชื่อมนะคะ หรือว่า Vanilla Syrup ของเราเนี่ยเย็นดีแล้ว เราก็นำมาบรรจุขวดนะคะ หรือว่าภาชนะที่เราเตรียมไว้ อาจจะเป็นโหลแก้ว หรือว่าเป็นขวดแก้วอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าให้ผ่านการพาสเจอไรส์หน่อยนะคะ ก็คือการใช้ขวดนั้นน่ะ ผ่านน้ำร้อนนะคะ หรือจะใช้วิธีการนึ่งก็ได้ แล้วก็ปล่อยให้แห้งนะคะ อันนี้ยูมีขวดที่นึ่งไว้แล้วนะคะ ก็จะมาบรรจุลงขวด ไว้ใช้นะคะ เวลาใส่บรรจุลงขวดหรือว่าเป็น ขวดแก้วหรือว่าโหลแก้วอะไรพวกนี้มันก็จะเก็บไว้ใช้ได้ง่ายนะคะ เอามาเทเติมได้ง่าย เห็นไหมคะ เราก็ได้ละ Vanilla Syrup ของเรา นะคะ เอาไว้ใส่กาแฟใส่ชาใส่เครื่องดื่มร้อนเย็นของเราได้ทั้งนั้นเลยนะคะ เอาไปทำกันนะคะ ไว้ใส่ชากาแฟเครื่องดื่มร้อนเย็นของเราทำให้เครื่องดื่มเนี้ยมีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติดียิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ยูยูขอลาไปก่อนนะคะ และสำหรับคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นการทำเครื่องดื่มร้อนเย็นนะคะ โดยใช้ Vanilla Syrup ที่เราทำไว้แล้วเนี่ยนะคะ มาเป็นส่วนประกอบ สำหรับวันนี้ยูยูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ